สุดท่านนายกก็เชิญผู้บริหาร 4 แบงก์ใหญ่นะครับมาหารือเพื่อที่จะหาแนวทางในการลดอัตราดอกเบี้ยให้กับประชาชนในกลุ่มเปราะบางนะครับ 4 ธนาคารใหญ่นะครับก็ประกอบไปด้วยไทยพาณิชย์
อืม
กสิกรไทยกรุงไทยแล้วก็กรุงเทพนะครับ
โอ้โหเนี่ย
4 ธนาคารนี้โอ้ตัวหลักเลยนะ
ครับ
ซึ่งในส่วนของสถาบันการเงินก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งนะเพราะดูจากผลประกอบการที่ผ่านมาท่านนายกก็บอกว่าก็อยากจะให้ทั้ง
อืม
4 สถาบันการเงินเนี้ย
ครับ
ช่วยพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับเพิ่มเติมในส่วนของกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็น SME หรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยด้วย
ครับ
สมมติว่าบางคนอาจจะเจอในเรื่องของปัญหาดอกเบี้ยสูงอะไรพวกนี้นะครับ
อ่า
ท่านนายกก็บอกนะครับว่าท่านนายกก็ได้ใช้คำว่าขอร้องนะ
อืม
ครับขอร้องกับ 4 แบงก์ใหญ่ทั้ง 4 แห่ง
ครับ
พิจารณาดูแลเรื่องดอกเบี้ยซึ่งทั้ง 4 แห่งครับก็รับปากท่านนายกแล้วนะครับว่าจะกลับไปพิจารณานะครับแล้วก็อย่างที่ท่านนายกบอกว่าเคยกล่าวว่ารัฐบาลเนี่ยเห็นความเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องของดอกเบี้ยแล้วท่านนายกก็อยากจะเชิญจริงๆอยากจะเชิญมาก่อนหน้านี้แหละ
อืม อืม ครับ
แต่จังหวะไงนะครับจังหวะพอดีท่านก็ภารกิจเยอะ
อืม ครับ
นะครับพอมีจังหวะท่านก็เรียกเลยเชิญเลยนะครับมาว่างพูดคุยกันนะครับแล้วก็ทางนี้การพูดคุยเนี่ยก็จะพูดคุยด้วยความเสมอภาคและก็เท่าเทียมนะ
อ่า อ่า
ครับไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการแข่งขันทางด้านธุรกิจว่าสี่ธนาคารมาเนี่ยใครดีใครเด่นอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยว
ใช่ใช่ อืม
นะครับเราจะดูในเรื่องของความเสมอภาคและความเท่าเทียมเพราะว่าผู้ที่ได้ประโยชน์นั่นคือพี่น้องประชาชน
ครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่า
นะ ใช่ นะครับ
แต่ละธนาคารก็รับปากว่าจะไปดูเงื่อนไขนะครับเพื่อที่จะทำการ
ใช่ อืม
ลดดอกเบี้ยให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางรวมถึงธุรกิจ
ครับ
SME
ครับ
นะครับใครที่เป็น FC ของ4ธนาคารนี้ก็รอเดี๋ยวเขาก็จะแจ้งข่าวไปยังสมาชิกเอง
จริงๆว่าผมว่ามันน่าจะเป็นทิศทางที่ดีอะแล้วมีข่าวดีแน่นอนแต่ต้องรอหน่อย
นะครับ ครับ ใช่นะครับ
อืม